สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับ เป็นข่าวว่านักร้องสาวชาวเกาหลีที่ชื่อว่าจองมีอา อายุ 42 ปี ป่วยเป็นมะเร็งลิ้นระยะที่ 3 จนต้องผ่าตัดลิ้นออกไปเนี่ย1ใน 3 เลย จริงๆ แล้วพบว่าเป็นโรคนี้ตั้งแต่ธันวาคม 2021 แต่ว่าเพิ่งมาทำการแถลงข่าวว่าตัวเองเนี่ยป่วยเนี่ยเมื่อตุลาคม 2024 ที่ผ่านมานี่เองครับ โดยสาเหตุที่เกิดคือเกิดจากฟันที่ผุเนี่ยครับไม่ได้ทำการรักษาแล้วมาเกิดการเสียดสีที่บริเวณลิ้นครับจนเกิดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นมะเร็งลิ้นครับการรักษาเนี่ยคือต้องทำการผ่าตัดที่ใช้เวลานานกว่า 8 ชั่วโมง และที่สำคัญครับหลังจากการผ่าตัดไปแล้วเนี่ยไม่ได้จบนะเพราะว่าลิ้นเนี่ยทำหน้าที่หลายอย่างเลย โดยที่คุณจอเมียบอกว่าต้องฝึกพื้นฐานเนี่ยกลับไปเหมือนเป็นเด็กเลย ทั้งการกินอาหาร การฝึกพูด การดื่มน้ำการกลืนน้ำและที่สำคัญครับคนที่เป็นนักร้องเนี่ยลิ้นเนี่ยมีผลสำคัญอย่างมาก ต้องมีการฝึกเสียงเนี่ยแล้วก็ฝึกร้องเพลงเนี่ยมากกว่าคนอื่นหลายเท่าเลย แล้วสาเหตุของการเกิดมะเร็งลิ้นเนี่ยนอกจากฟันผุแล้วเนี่ยจริงๆแล้วยังมีสาเหตุอื่นอีกนะครับในประเทศไทย แล้วสาเหตุคืออะไร วิธีการสังเกตคืออะไรครับ อาการแบบนี้ผิดปกติและต้องรีบไปพบแพทย์ คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ก่อนอื่นเลยผมขอพูดถึงแผลร้อนในก่อน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเคยเป็นอยู่แล้วล่ะ และก็แผลร้อนในเนี่ยครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งนะ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันที่ต้องรู้ครับ เพราะว่าสาเหตุหลักๆ คือเกิดจากการที่มีอุบัติเหตุ มีการกระทบกระแทกที่บริเวณช่องปาก เช่น มีการกัดโดนเนื้อเยื่อที่ริมฝีปากหรือภายในช่องปาก แล้วก็บางคนนะครับแปรงฟันเนี่ยบางทีเผลอเนี่ยไปกระแทก พวกนี้ก็ทำให้เกิดแผลร้อนในขึ้นมาได้ครับ แต่ว่าแผลส่วนใหญ่พวกนี้ครับเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นทันทีเลย มักจะเป็นหลังจากเกิดเหตุประมาณ 2-3 วัน หรือว่าบางคนอยู่ในช่วงที่มีความเครียดพักผ่อนน้อย ก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันครับ ส่วนตำแหน่งของแผลร้อนในเนี่ยเกิดได้ทั่วๆปากเลยครับ ที่ลิ้น ใต้ลิ้น ที่เหงือกกับพุ้งแก้ม ด้านในของริมฝีปากก็เจอบ่อย ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นวงรีครับหรือวงกลม แล้วก็ผิวเนี่ยจะค่อนข้างเรียบนะครับ ตื้น ตรงกลางเนี่ยจะเห็นลักษณะเป็นเนื้อเยื่อสีเหลืองๆปกคลุมอยู่ แล้วก็ตรงบริเวณขอบๆครับจะเป็นรอยสีแดง อาการที่สำคัญที่แตกต่างจากมะเร็งคือ จะมีอาการเจ็บอย่างมากครับในช่วง 2-3 วันแรก โดยทั่วไปแล้วเนี่ยแผลร้อนในเนี่ยไม่ต้องทำการรักษาเนี่ยก็จะค่อยๆหายได้เองครับประมาณ 2-3 สัปดาห์ ก็แนะนำทั่วๆไปครับให้ทานอาหารอ่อน หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดครับ แล้วก็สิ่งอะไรก็ตามที่ไประคายเคืองแผลเช่นการแปรงฟันนี่ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง พวกนี้ครับจะช่วยทำให้แผลเนี่ยมีการอักเสบลดลง และก็จะหายได้เองภายใน 2-3 สัปดาห์ แต่ว่าถ้าใครเป็นมากเนี่ยก็แนะนำว่าทายาพวก topical steroid ครับ ยาที่เป็นซองๆหรือเป็นหลอดก็ได้ ป้ายยาเป็นประจำครับ พวกนี้ก็จะดีขึ้น แล้วก็สาเหตุอีกอย่างที่ผมพบบ่อยเหมือนกันนะบางคนไม่รู้ว่าตัวเองแพ้ยาแก้ปวดที่เรียกว่ากลุ่ม NSAID ครับหลังกินไปแล้วเนี่ยเกิดแผลร้อนในได้อาจจะกินยาแก้ปวดแก้อักเสบไปแค่ 1-2 เม็ดครับแล้วก็ลืมไปแล้วว่ากินนะผ่านไป 1 สัปดาห์เนี่ยเริ่มมีอาการแล้วเป็นแผลร้อนในแล้วก็บางคนจะมีปากไหม้ด้วยครับแต่ให้สังเกตครับคือพวกนี้มักจะเป็นตำแหน่งเดิมๆของแผลร้อนในอันนี้ให้ระวังว่าเราแพ้ยานะครับหรือบางคนเนี่ยก็จะมีการแพ้ของส่วนผสมของยาสีฟันบางอย่างครับทำให้เกิดแผลร้อนในตามมาได้ก็ให้ทุกคนสังเกตตัวเองไว้ครับมะเร็งช่องปากที่พบบ่อยที่สุดก็คือมะเร็งลิ้นครับพบได้ประมาณ 30% ของมะเร็งในช่องปากทั้งหมดแต่ประเทศไทยก็พบมะเร็งนี้ไม่ได้น้อยๆนะครับติดใน10อันดับแรกของคนที่ป่วยมะเร็งทั้งหมดสาเหตุหลักก็คือว่าเกิดจากการอักเสบเรื้อรังที่บริเวณช่องปากครับแล้วชนิดที่พบบ่อยที่สุดก็คือว่าเป็นเยื่อบุผิวของลิ้นครับที่เราเรียกว่า squamous cell พบได้ประมาณถึง 90% ครับหรือว่าเป็นมะเร็งชนิดของกล้ามเนื้อที่ลิ้นเลยเนี่ยพบได้น้อยกว่ามากสรุปก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมะเร็งลิ้นครับมักจะเป็นความผิดปกติของเซลล์เยื่อบุผิวของลิ้นนั่นเองเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วอาการแบบไหนเนี่ยถึงจะบ่งบอกว่าเป็นแบบนี้เป็นแผลที่ลิ้นธรรมดานะหรือถ้าเป็นแบบนี้สงสัยว่าจะเป็นมะเร็งลิ้นแล้วผมจะขอแบ่งไปทั้งหมด3อาการหลักครับถ้ามีอาการต่อไปนี้แล้วไม่จำเป็นต้องไปทุกข้อนะครับข้อใดข้อหนึ่งให้รีบมาพบแพทย์โดยทันทีอาการแรกที่ต้องสังเกตคือ ลักษณะที่เราเรียกว่ารอยโรคที่แสดงก่อนเป็นมะเร็งคือพวกนี้ครับยังไม่ใช่มะเร็งแต่ถ้าทิ้งไว้แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งสูงคือมีรอยแดงมีรอยฝ้าขาวตำแหน่งใดก็ได้ครับที่บริเวณลิ้นที่ผิดปกติไปจากเดิม และไม่สามารถเนี่ยที่จะแปลงออกไปได้ครับที่สำคัญเลยตรงนี้ครับต้องเน้นไว้เลยนะไม่มีอาการเจ็บเหมือนแผลร้อนในครับแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องตกใจครับในปกติของคนเราเนี่ยลิ้นของคนเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรอยฝ้าขาวอยู่แล้วนิดหน่อยแต่หากมีรอยผิดปกติไปมากกว่าเดิมแปลงไปแล้วเนี่ยก็ไม่ออกแล้วก็ไม่หายเองเนี่ยภายใน2สัปดาห์อันนี้ต้องไปพบแพทย์เราพบว่าหากเป็นในระยะพวกนี้ครับคือยังไม่ใช่มะเร็งการรักษาเนี่ยจะทำได้ดีมากๆเลยโดยถ้าทิ้งไว้เนี่ยจะเข้าสู่อาการที่2ครับเป็นแผลที่ก้อนใหญ่ขึ้นแผลไม่หายสักทีลักษณะเป็นก้อนเนื้อที่ยื่นออกมาจากผิวในช่องปากอย่างรวดเร็วครับเป็นแผลที่มีขอบยกนูนขึ้นแล้วก็แข็งนะครับกดไปแล้วจะแข็งแข็งผิวขรุขระไม่เรียบลักษณะเนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวกผิวดอกกระหล่ำแล้วก็อาจจะมีแผลเนี่ยอยู่บริเวณก้อนได้อีกทีหนึ่งส่วนตำแหน่งที่พบได้บ่อยคือจะเป็นข้างๆลิ้นครับใต้ลิ้นปลายลิ้นที่สำคัญเลยครับอาการเนี่ยมักจะไม่เจ็บโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมะเร็งช่องปากที่สำคัญเลยนะครับระยะแรกๆเนี่ยไม่มีอาการเจ็บปวดครับแต่เมื่อก้อนมีขนาดใหญ่ขึ้นและก้อนมักจะโตเร็วด้วยแล้วก็มีอาการติดเชื้อร่วมด้วยครับอันนี้จะเริ่มมีอาการปวดได้แล้ว นอกจากนี้นะยังมีอาการอื่น มีการเคี้ยวหรือว่ากลืน หรือว่าขยับขากรรไกรแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการปวดมากขึ้น และตำแหน่งที่บริเวณก้อนนะครับอาจจะมีเลือดออกได้ง่ายมากขึ้น และหากมีการติดเชื้อเนี่ยก็จะมีกลิ่นเหม็น อันนี้เป็นข้อเตือนนิดนึงครับ หากใครไปถอนฟันไปแล้วเนี่ยแผลยังไม่หายไปภายใน 2 สัปดาห์เนี่ยอันนี้แนะนำว่าไปพบแพทย์อีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าอาจจะมีสาเหตุอื่น นอกเหนือจากมะเร็งได้ เช่น มีการติดเชื้อแทรกซ้อน ส่วนต่อมาเป็นข้อที่ 3 หากทิ้งไว้เนี่ยจะมีลักษณะของการกระจายแล้วคือ มาด้วยก้อนที่คอในตำแหน่งใต้ขากรรไกรครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเกิดจากมะเร็งที่กระจายลงมา แล้วก็การกระจายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะกระจายไปที่ต่อมเหลืองที่อยู่ข้างเดียวกับก้อนเนื้อที่ผิดปกติ เช่น เป็นฝั่งข้างซ้ายของก้อนเนี่ยต่อมเหลืองข้างซ้ายก็จะโต และต่อมน้ำเหลืองพวกนี้ครับอาการเนี่ยไม่มีอะไรครับกดแล้วไม่เจ็บ นอกจากนี้มีอาการอื่นร่วมด้วยครับ เช่นบางคนเนี่ยมีอาการเจ็บคอเรื้อรัง รู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอ มีอาการชาที่ลิ้นครับ หรือว่าบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับการกิน ก็คือว่าเวลากินอาหารเคี้ยวอาหารเนี่ยรู้สึกว่าแสบลิ้นแล้วก็เจ็บคออย่างมาก หรือว่าในคนสูงอายุเราก็พบได้เช่นกันครับ บางคนมาบอกว่าไอ้ฟันปลอมปกติเนี่ยใส่ได้ปกติเลย แล้ววันดีคืนดีเนี่ยใส่ไม่ได้เลยเอ๊ะผิดปกติหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องระวังครับ เพราะว่าอาจจะมีก้อนเนี่ยที่ไปดันทำให้การใส่ฟันปลอมเนี่ยทำได้ไม่ปกติ อันนี้ก็ต้องรีบไปตรวจพบแพทย์ครับ สรุปก็คือให้หมั่นสังเกตภายในช่องปากแล้วครับว่ามีลักษณะแสดงอาการที่ผิดปกติหรือเปล่า เวลาแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ให้ดูทั่วๆเลยครับ ดูที่ลิ้น ดูที่บริเวณเพดานด้านบนครับกับพุ้งแก้มใต้ลิ้นดูให้ทั่วเลยครับ แล้วก็สังเกตว่าถ้าอาการผิดปกติไปมากกว่า 2 สัปดาห์แล้วไม่หายทุกอย่างในช่องปากเนี่ยแนะนำว่าไปพบแพทย์ครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดมะเร็งลิ้นเนี่ยสาเหตุหลักๆเลยครับ ข้อแรกก็คือการสูบบุหรี่ ซึ่งการสูบบุหรี่เนี่ยเพิ่มปัจจัยเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลิ้นอย่างมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าจำนวนที่สูบและก็ระยะเวลาในการสูบพบว่ามีโอกาสการเกิดมะเร็งลิ้นครับเพิ่มขึ้นมากกว่าคนที่ไม่สูบเนี่ยประมาณ 4 เท่า ปัจจัยข้อที่ 2 คือการดื่มแอลกอฮอล์พบว่าถ้าดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณที่มากและนานเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งขึ้นเช่นกันครับ หากมีการสูบบุหรี่ด้วย และก็ดื่มแอลกอฮอล์ด้วย พบว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลิ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าคนที่ไม่ดื่ม และก็ไม่สูบเลยเนี่ยประมาณ 15-30 เท่าเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับปริมาณที่สูบและการดื่มด้วย แล้วข้อที่ 3 สืบเนื่องมาจากข้อที่ 1 ข้อที่ 2 พบว่าเพศชายเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งที่ลิ้นเนี่ยมากกว่าเพศหญิงประมาณ 2 เท่า ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ ปัจจัยข้อที่ 4 ครับอายุ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะพบคนที่เป็นเนี่ยอายุมากกว่า 40 ปีครับ แต่อายุเฉลี่ยที่พบเนี่ยประมาณ 55-60 ปี ข้อที่ 5 ครับ การเกิดแผลเรื้อรังในบริเวณช่องปาก มีได้หลายสาเหตุเลยครับ เช่น มีฟันผุ ไม่ทำการรักษา มีฟันที่คม หรือว่าในประเทศไทยก็เจอเหมือนกันใช้อุปกรณ์จัดฟันไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าไปดัดฟันเถื่อนนี่แหละ หรือในคนสูงอายุครับ อันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ในคนที่ฟันปลอมเนี่ยใส่แล้วเนี่ยไม่ได้เข้ากับตัวเองครับ แล้วก็ไปขูดที่บริเวณลิ้นหรือช่องปาก นอกจากนี้ครับการเกิดแผลเรื้อรังที่ลิ้นเนี่ยอาจจะเป็นจากการที่ดื่มน้ำร้อนครับเกินพอดีดื่มบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เสี่ยงเช่นกัน ข้อต่อมาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน คือการติดเชื้อไวรัส HPV คือไวรัสตัวนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกอย่างเดียว แต่ยังทำให้เกิดมะเร็งช่องปาก มะเร็งลำคอ มะเร็งลิ้น มะเร็งทวารหนัก มะเร็งที่อวัยวะเพศชายได้อีกด้วย โดยเฉพาะสายพันธุ์ HPV 16 เนี่ยสามารถเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งช่องปากได้มากเลย มีการศึกษาพบว่าการติดเชื้อไวรัส HPV ตรงนี้จะทำให้เกิดมะเร็งช่องปากแล้วก็มะเร็งในลำคอเนี่ยแล้วแต่งานวิจัยนะครับ แต่พบว่าอาจจะเพิ่มการเกิดมะเร็งในช่องปากเนี่ยมากกว่าคนที่ไม่มีเชื้อ HPV 16 เนี่ยประมาณ 3-5 เท่า ซึ่งเชื้อไวรัสตัวนี้ติดต่อผ่านทั้ง2อย่าง อันที่ 1 คือเพศสัมพันธ์ อันที่ 2 คือติดผ่านเวลาที่คลอดลูกออกมา ถ้าแม่มีเชื้อตัวนี้อยู่ ลูกก็สามารถติดได้เช่นกันครับ แล้วก็จะมีคนถามนะครับว่าใช้ถุงยางอนามัยแล้วเนี่ยจะป้องกันเชื้อ HPV ได้หรือเปล่า ต้องบอกเลยครับว่าไม่ 100% เพราะว่าเชื้อไวรัสตัวนี้ครับสามารถติดตามผ่านผิวหนังขณะมีเพศสัมพันธ์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำว่าให้มีการฉีดวัคซีน HPV ครับ แล้วก็สาเหตุสุดท้ายอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วครับ ก็คือว่าการเคี้ยวหมากเป็นสารก่อมะเร็งที่ลิ้นได้เช่นกัน ซึ่งจากข้อมูลข่าวก็ไม่ได้มีการแจ้งครับว่ามีการสูบบุหรี่หรือว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมากน้อยอย่างไร ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งลิ้นครับ ส่วนการเกิดฟันผุเรื้อรังที่ทำให้เกิดมะเร็งเนี่ยก็ยังเป็นสาเหตุได้ แต่โอกาสเนี่ยน้อยกว่ามากครับเมื่อเทียบกับการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าการติดเชื้อไวรัส HPV แต่ก็วิเคราะห์ข่าวจากที่มีครับ แต่ให้ทุกคนรู้ไว้ครับว่าสาเหตุหลักๆของการเกิดมะเร็งลิ้นเนี่ยจะเป็นการสูบบุหรี่ การดื่มเหล้า การเคี้ยวหมาก แล้วก็การติดเชื้อไวรัส HPV ครับ แล้วก็เมื่อคนไข้มีแผลที่ลิ้นเวลามาพบหมอแล้วเนี่ยหมอก็ทำการตรวจร่างกาย แล้วก็ดูแผลบริเวณช่องปากครับโดยรวมทั้งหมดเลยว่าเป็นอย่างไร ถ้าสงสัยว่ามีความผิดปกติเอ๊ะแผลไม่หายสัก 2-4 สัปดาห์เนี่ยเดือนนึงแล้วเนี่ยก็ต้องทำการตัดชิ้นเนื้อครับไปตรวจส่องกล้องดูว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า นอกจากนี้ยังมีการตรวจเลือดเอ็กซเรย์ปอดดู แล้วก็ทำการอัลตราซาวด์ช่องท้องดูตับหรือว่าในบางกรณีเนี่ยก็ต้องทำ CT ครับเข้าอุโมงค์เพื่อการประเมินระยะของโรคครับเพราะว่ามะเร็งที่ลิ้นเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการแพร่กระจายเนี่ยมักจะแพร่กระจายไปที่ปอดตับและกระดูก ส่วนการรักษาเนี่ยจะมี 3 วิธีหลักๆ เลย พระเอกก็คือว่าการผ่าตัดครับเอาชิ้นเนื้อที่มีปัญหาเนี่ยออกไป อันที่ 2 ก็คือว่าการให้ยา ยาก็จะมี 2 แบบครับ คือการให้เคมีบำบัดกับยามุ่งเป้า นอกจากนี้ก็ยังมีการฉายรังสีรักษาร่วมด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องอยู่กับว่ามะเร็งเนี่ยเป็นชนิดไหน แล้วก็ร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยโรคประจำตัวอายุ และการตอบสนองต่อยาเป็นแบบไหน แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ หลังจากรักษาไปแล้วไม่ใช่จบต้องมีทำกายภาพด้วย เพราะว่าลิ้นของเราเนี่ยทำหน้าที่หลายอย่างและต้องฝึกเรื่องการพูด การกลืนอาหาร การกินอาหาร การดื่มน้ำหรือว่าในข่าวเนี่ยต้องฝึกร้องเพลงใหม่หมดเลย ทั้งนี้ครับขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งเนี่ยแล้วก็ขนาดของรอยโรคที่ตัดออกไปเนี่ยมีขนาดใหญ่มากน้อยอย่างไร ซึ่งการทำกายภาพแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมขอสรุปเกี่ยวกับการทำคลิปนี้ ข้อที่ 1 หากเป็นแผลเรื้อรังในช่องปากเนี่ยเกิน 2 สัปดาห์ขึ้นไปแล้วแผลไม่หาย แนะนำว่าให้พบแพทย์ในบางกรณีเราพบว่าบางคนเนี่ยแค่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของเยื่อบุเซลล์ครับยังไม่ใช่มะเร็ง ซึ่งการรักษาแบบนี้สามารถทำการรักษาได้หาย หรือว่าหากเป็นในระยะแรก ๆ ที่ยังไม่มีการแพร่กระจายไปที่อวัยวะอื่น อันนี้โอกาสหรือว่าการรักษาเนี่ยก็ได้ผลได้ดีเช่นกัน ข้อที่2ครับเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันคือ แนะนำให้มีการตรวจสุขภาพฟันกับช่องปากกับหมอฟันครับอย่างน้อยเนี่ย6 เดือนครั้ง หรือว่าบางคนที่ไม่สะดวกจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยให้ตรวจปีละครั้ง ข้อที่3ครับให้สังเกตความผิดปกติในช่องปากเราทุกครั้งในตอนแปรงฟันเนี่ยแหละเปิดเรื่องฝีปากบนดูซิเปิดเรื่องฝีปากล่างดูซิแล้วก็ดูที่กระพุ้งแก้มเป็นยังไงดูที่เพดานด้านบนตวัดลิ้นไปมาซ้ายขวาเพราะว่าที่ผมบอกไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นในระยะแรกๆเนี่ยไม่มีอาการเจ็บปวดครับข้อที่4หากมีฟันผุแล้วเนี่ยหรือว่ามีเหงือกอักเสบเรื้อรังอันนี้แนะนำว่าไปพบหมอฟันนะครับเพื่อทำการรักษา แล้วก็สิ่งอยากจะเตือนก็คือว่าพวกวัยรุ่นนะมีการดัดฟันมีการจัดฟันใช้อุปกรณ์ที่เสี่ยงต่อการเกิดการติดเชื้อนะครับไม่ได้มาตรฐานนอกจากฟันที่จะล้มแล้วนะเสี่ยงการติดเชื้อแล้วก็ยังก่อให้เกิดมะเร็งในช่องปากได้เช่นกันแล้วก็ส่วนของผู้สูงอายุคนที่ใส่ฟันปลอมเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเมื่อเราใช้ไปสักพักแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่เข้าที่เข้ารอยเนี่ยนะครับมันก็จะไปขูดที่บริเวณลิ้นกับพุ้งแก้มมีแผลเรื้อรังได้อันนี้ก็ต้องทำการเปลี่ยนครับข้อที่ 5 การสูบบุหรี่การดื่มเหล้าหรือว่าบางคนเนี่ยชอบดื่มน้ำร้อนมากๆเกินพอดีอันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังได้เช่นกันแล้วก็ข้อที่ 6 ครับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัส HPV อันนี้ก็แนะนำให้มีการฉีดโดยปกติแล้วเนี่ยตัวนี้ที่ผมบอกไปครับไม่ได้ป้องกันมะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวยังสามารถป้องกันลดโอกาสการเกิดโรคต่างๆได้เช่นโรคหูดหงอนไก่มะเร็งที่อวัยวะเพศชายมะเร็งทวารหนักรวมถึงมะเร็งในช่องปากและลำคออีกด้วยสามารถฉีดได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงครับตั้งแต่อายุ 9 ปีถึง 45 ปีถ้าจะได้ผลดีที่สุดก็คือว่ายังไม่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะได้ผลดีที่สุดแต่ว่าหากมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ยังสามารถฉีดได้ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีหลายสายพันธุ์มีวัคซีนที่เป็นแบบ2สายพันธุ์4สายพันธุ์9สายพันธุ์ยิ่งมีหลายสายพันธุ์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะป้องกันมะเร็งปากมดลูกแล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นโรคหูดหงอนไก่ได้มากขึ้นแต่คนที่มีการติดเชื้อ HPV ไปในบางตัวแล้วเนี่ยแล้วมาฉีดวัคซีนตัวนี้ไม่ทำการรักษาไม่ทำให้หายไปนะแต่จะเป็นการลดโอกาสการติดเชื้อ HPV สายพันธุ์อื่นได้ครับ แล้วก็การฉีดวัคซีนตัวนี้ไม่ต้องทำการตรวจภูมิครับ สามารถฉีดได้เลยทันที โดยปกติก็จะมีฉีดทั้งหมด 2 หรือ 3 เข็มครับ โดยอายุ 9-14 ปีเนี่ยจะฉีด 2 เข็ม แต่หากอายุมากกว่า 15 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยต้องฉีดทั้งหมด 3 เข็มครับ โดยสรุปครับมะเร็งช่องปากและก็มะเร็งที่ลิ้นเนี่ยยังเป็นมะเร็งที่พบได้ติดอันดับ1ใน 10 ของคนไทย ที่สำคัญคือในระยะแรกๆ คนไข้เนี่ยไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเลย บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไป แล้วก็พอก้อนเริ่มใหญ่หรือก้อนเริ่มโตแล้วเนี่ยพอไปพบแพทย์แล้วเนี่ยการรักษาก็จะทำได้ไม่ดีเท่าที่ตอนเจอตั้งแต่แรกๆ เพราะฉะนั้นแล้วการดูแลช่องปากครับหากมีฟันผุก็ต้องรีบรักษาหรือว่าไปตรวจสุขภาพฟันเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยปีละ1ครั้ง อันนี้ก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดมะเร็งในช่องปากได้มากขึ้นครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สุดท้ายเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์กดติดตามด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ หากมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมก่อนใครเลย วันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ